ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับถึงช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์กับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดสนอกสนใจนะครับสมัครเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหกแปดนั้นมีรายเสียงมวยนะครับมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้นะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนวันนี้วันลอยกระทงนะครับไปลอยกระทงกันเสร็จนะครับแล้วก็กลับมาลุ้นฟุตบอลกับผมเมธากันต่อนะครับอ่ะฟุตบอลคู่แรกที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับจะเป็นในด้านของการเจอกันกับระหว่างทางเจ้าบ้านโคนมเดนมาร์กจะเปิดสนามปาร์คเคนสเตเดียมรับมือกับทางกระทิงดุสเปนนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับก็มีทางนะครับ ไบรอันนะครับไรเมอร์เฮดโค้ชคนใหม่นะครับของทางเดนมาร์กเป็นเฮดโค้ชป้ายแดงคุมทีมอยู่ในขณะนี้ส่วนทางสเปนก็มีทางหลุยเดลาฟอนเต้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางเดนมาร์กนะครับมีชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอทางสวิตเซอร์แลนด์มา สองสอง นะครับส่วนทางสเปนครับมีผลงานครับชนะสี่เสมอไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางเซอร์เบียมา สามศูนย์ นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางสเปนครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับอ่ะ ข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของกลยุทธ์การวางหมากของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมรวมถึง line up นักเตะนะครับทั้งที่เป็นตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเดนมาร์กด้านของวันนี้ครับทางไรอันนะครับไรเมอร์เฮดโค้ชป้ายแดงครับวันนี้จะวางนะครับในด้านของกลยุทธ์นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าเคสเปอร์ชไมเคิลยืนเฝ้าเสาให้ทางเดนมาร์กสี่ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้านะครับยานิกนะครับเวสเตอร์การ์ดยืนคู่กับทางเจ้าวิกเตอร์เนลสันครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าโยฮาคิมแฮนเดอร์สันวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางเจ้าบ้านทางเดนมาร์กวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นทางเจ้ามอร์เทนครับรัสมานครับกับทางที่คริสเตียนเอริกเซนและทางเจ้าพาสิทธิ์ดอกูนะครับก็เป็นในด้านของนะครับสามแดนกลางครับของทางนะครับเดนมาร์กวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าครับจะเป็นทางเจ้าลัสมุทฮอยลุนครับกับทางเจ้าอันเบิร์ตกรานิตนะครับและในด้านของทางโยฮันคิมเฮนเดอร์สันนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางนะครับเดนมาร์กทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเราไปดูความพร้อมครับของทางผู้มาเยือนกันบ้างทางสเปนนะครับสำหรับการจัดทัพทางสเปนในด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าดาวิดลายายืนเมื่อเสาให้ทางสเปนนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะดังทางเจ้าครับดานี่วิเวียนกับทางอเมริกลาปอสจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าปอโตปอโรวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามาร์คกูเรย่านะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟงทางสเปนวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าดาวิดหลุยกับทางเจ้ามาตินครับซูโบเมนนี่ครับและทางเจ้าดาเนียนโอโมครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางสเปนนะครับวันนี้นะครับกองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าแปรตี้ครับเฮนันเดสครับตัวที่สองนิโก้วิลเลียมและวันนี้ลาป้าจะเป็นทางเจ้าอันเบโรโมราต้านะครับฟุตบอลคู่นี้ครับต้องยอมรับว่าสเปนถือว่าดูดีกว่าแต่ว่าสเปนวันนี้นี่ถือว่าสำรองหลายรายด้วยกันจากรายชื่อที่ผมได้รับมาเมื่อครู่ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อครู่นะครับสเปนตอนนี้เป็นจ่าฝูงผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วส่วนทางเดนมาร์กวันนี้ต้องไม่แพ้ครับต้องไม่แพ้และรักษาอันดับสองให้ได้ครับถ้าเกิดว่ารักษาอันดับสองได้ก็จะตามสเปนผ่านเข้ารอบไปฟุตบอลคู่นี้สเปนต่อครึ่งลูกแต่ว่าราคาเปิดมาทำแม่งทำแม่งไม่น่าต่อเพียงแค่ครึ่งลูกเท่านั้นผมเมธาขอชี้ไปทางสายรองประคองเกมวันนี้นะครับให้รองที่ทางโคนมเดนมาร์กวันนี้จะยันเสมอทางทีมชาติสเปนไปได้ผมชอบเดนมาร์กนะครับคู่ต่อมาครับวันนี้ไซปรัสเจอกับทางลิทัวเนียฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางไซปรัสนะครับราคาปอปอจัดไปคู่ต่อมาโปรตุเกสครับเจอกับทางโปแลนด์ฟุตบอลคู่นี้ผมชอบครับในด้านของทางโปรตุเกสนะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้สวิตเซอร์แลนด์เจอกับทางเซอร์เบียวันนี้ลองครับที่ทางเซอร์เบียนะครับคู่ต่อมาสกอตแลนด์เจอกับทางโครเอเชียผมชอบทางโครเอเชียครับคู่ต่อมาโรมาเนียวันนี้เจอกับทางโคโซโบผมชอบทางนะครับโรมาเนียนะครับและคู่ต่อมาวันนี้ไอร์แลนด์เหนือวันนี้เจอกับทางครับเบลารุสวันนี้จัดไปครับที่ทางไอร์แลนด์เหนือและคู่ต่อมาครับลักเซมเบิร์กเจอกับทางบัลแกเรียวันนี้จัดไปครับที่ทางบัลแกเรียและคู่ต่อมาครับซานมาริโนเจอกับทางยิบรอสตาร์ฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางซานมาริโนนะครับอ่ะวันนี้ฟุตบอลครับทั้งแปดคู่ผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ให้แล้วนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศกับวันลอยกระทงพรุ่งนี้เกาะติดขอบตาช่างมวยช่องสามเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ